คลิปนี้เอมาฝึก Depth Training นะคะ กับครูเบนที่ทะเลสัตหีบค่ะ
สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอจะมา Depth Training กับ ครูเบนนะคะที่บางเสร่ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนี้ด้วยนะคะ
ก็รถมาจอดที่วัดวังเสลของวนารามเข้ามาเลยนะคะ ประตูมันอยู่ทางนู้นนะคะ แล้วก็จะรถเข้ามาจอดทางด้านนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีรถสองแถวรับเราไปที่ท่าเรือ
อันนี้อยู่บนรถ กระบะนะคะ ก็ transfer จากทางวัดไปที่ท่าเรือค่ะนิดเดียวเอง
ถนนแคบมากเลยนะคะ ท่าเรือดาวบางเสร่
ถอยหลังมาจนสุดเพียเลยค่ะ ก็ไม่ต้องเดินเยอะของก็หนัก ขอบคุณนะคะ
เรือโชคสัมพันธ์ค่ะ เป็นเรือลำเดิมที่เคยมา fun dive กับ BBK Dive สัตหีบนะคะก็มีอาหารเช้าด้วยนะคะที่นี่
เขาก็ได้ที่
BBK Dive ของเอเป็น Depth Training นะคะ 1,700 บาท รวมอาหารกลางวัน รวมค่า train ของครูด้วย แล้วก็
นี่นะ มีอาหารเช้า แค่อาหารเช้าก็ลังแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกัน เรือนี้นะคะจะมี 2 แบบก็คือมีทั้ง Scuba Diving แล้วก็ Free Diving นะคะ ในส่วนตรงนี้เป็นการส่วนของเตรียม Scuba Diving ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของหัวเรือนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของกลุ่ม ฟรีไดฟ์ด้วย ที่มาลงเรียน Depth Training เนี่ยนะคะ คราวนี้เอจะเปลี่ยนการเคลียร์หูที่เคยเคลียร์แบบอาซาว่าคือเป่าโป่ง แล้วดมก็จะดันมาทางหู ซึ่งเวลามันมุดลงมันมีปัญหา ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นใช้แบบ อาซาวะ <laughs> ใช้เฟอร์เซลนะคะ ที่ต้อง ดำตรงนี้ แต่มันก็ออกได้แค่พุดพุดนิดเดียวเอง เดี๋ยวจะลองดูว่าเวลาสาวเชือกลงไปแล้วทีละ1 เมตร แล้วเคลียร์หูว่าจะเป็นยังไง
กลุ่มเรามีทั้งหมด 5 คนนะคะ ครูเบนซ์1คนและนักเรียน 4 คนค่ะ 3 คนมาสอบ SSR Level 1 นะคะ ส่วน A ก็จะมาฝึกทักษะในเรื่องของการ Depth Training ค่ะ Dive site เราจะเป็นที่เกาะร้ินและลอมฟางนะคะ ที่ทะเลสัตหีบนะคะ ครูเบนซ์จะเอาบุยไปวางไว้2แห่งนะคะ บุย1เป็นบุยฝึกอีกบุย1จะเป็นบุยให้นักเรียนพักค่ะ ก่อนที่จะทำการฝึกนะคะ ลงไปใต้น้ำต้องทำการผ่อนคลายนะคะ เมื่อผ่อนคลายได้แล้วก็จะเริ่มสาวเชือกลงไปไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือเอาหัวลงก็ตามนะคะ การสาวเชือกทุกครั้งต้องเคลียร์หูทุกๆ ครั้งก่อนที่หูจะติดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่เราต้องฝึก เมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วเราต้องทำการ recovery อย่างเร็วที่สุดนะคะ เพื่อเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายให้เร็วและเอาออกซิเจนเข้ามาทดแทนนะคะ
ก็ต้องขอบคุณครูเบนซ์นะคะที่ได้มา <laughs> ฝึกเทนะคะทำให้ผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยก็เดี๋ยวเพจของครูเบนซ์เดี๋ยวฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ